คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง นำโดยพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาประกอบด้วยพลเอกชาติอุดมติถสิริว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดีนายวิบูลย์โคตระกูลผู้แทนผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมคณะ ร่วมหารือและฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอำเภอเมืองกำแพงเพชร ในเรื่องเกี่ยวกับความต้องการถนนสี่เลนตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เนื่องจากตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้ดำเนินการขอให้แขวงกรมทางหลวงจังหวัดกำแพงเพชร และอีกด้านนั้นได้ดำเนินการขอให้สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนราษฎรในเขตจังหวัดกำแพงเพชรช่วยแก้ไขในการจราจรถนนเส้นทางนครชุมท่าระแนะ เส้นทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกรวมระยะทางเก้ากิโลเมตร ทั้งนี้ทางแขวงกรมทางหลวงกำแพงเพชรได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จสองกิโลเมตร ปัญหาอีกประการหนึ่งคือเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคโดยการขอสนับสนุนการขยายเขตระบบประปาส่วนภูมิภาคการสร้างสถานีจ่ายน้ำดิบเพื่อสนับสนุนระบบประปาหมู่บ้านหนองยาวหมู่ที่สิบตำบลอ่างทองที่เป็นจุดรับและจุดส่งน้ำดิบของการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อสนับสนุนระบบประปาหมู่บ้านจำนวนยี่สิบสามแห่งครอบคลุมจำนวนยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านซึ่งประชาชนผู้ใช้น้ำจำนวน เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ คนรวม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนและข้อเสนอแนะในการแก้ไขกฎหมายการปกครองส่วนท้องถิ่น จากนั้นคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างร่วมหารือรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิงแบ่งออกเป็นสองเขตคือ เขตภายในกำแพงเมืองมีพื้นที่ห้าร้อยสามไร่และเขตนอกกำแพงเมืองหรือที่เรียกกันว่าเขตอรัญญิกตั้งอยู่บนเขาลูกรังขนาดย่อมมีพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ไร่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรประกอบด้วยกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่ซึ่งจะเป็นศาสนสถานเป็นส่วนมากได้รับประกาศให้เป็นมรดกโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
อุทยานประวัติศาสตร์ในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ดีครับ มันต้องเริ่มต้นจากการท่องเที่ยว ที่คนในจังหวัดเนี่ย ใช้ประโยชน์ก่อน คนในจังหวัดเนี่ยไปใช้พื้นที่ไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวชมไปเที่ยวอะไรอะไรนี้ แล้วก็มันก็จะมีการบอกต่อว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ครับนะมันก็จะพัฒนามันก็จะขยายวงออกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถ้าหากว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไม่ได้ เราก็จะมีนักท่องเที่ยวภายในประเทศที่จะดำเนินการให้ ส่วนใหญ่แล้วทุกที่เหมือนกันก็คือจะมองในเรื่องของ supply side นะครับ คือมองว่าเรามีอะไรนำเสนอแล้วก็นำเสนอไปแต่ว่า พอเวลาจะให้คนมาเลือกซื้อหรือว่ามาเลือกท่องเที่ยวเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการตรงนี้ มันต้องดูในเรื่องของ demand side ด้วย ว่าเราต้องการ demand side ก็ต้องการอะไร เรานำเสนอไปมันตรงประเด็นกับเขาไหม เราจะได้เลือกการประชาสัมพันธ์หรือทำการตลาดได้ อันนี้คือเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ทางภาคอีสานทางอะไรก็จะเป็นแบบเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราพัฒนาเป็นกลุ่มจังหวัด และสิ่งที่เหมือนกัน ถ้าหากว่ามันมีสิ่งที่เหมือนกัน แต่ว่าพอถึงเวลาที่ ไปดำเนินการแล้วใครดำเนินการได้ก่อน ใครดำเนินการได้ดีกว่า ตรงนั้นจะถูกดึงไปหมดเลย ส่วนที่เหลือก็จะเลยจะไม่ค่อยได้อะไร อันนี้เป็นประเด็นที่ทางกลุ่มจังหวัดน่าจะต้องมีความ พูดคุยกันให้ชัดเจน
อีกด้านหนึ่งในพื้นที่ห่างไกล เช่นอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง นำโดยพลอากาศเอก อดิศักดิ์ กลั่นเสนาะ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา ร่วมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ของผู้นำท้องที่อำเภอโกสัมพีนคร ในเรื่องเกี่ยวกับการขอสร้างสะพานข้ามแม่น้ำปิงโดยมีประชาชนอาศัยสัญจรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน ประชากร ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า คน มีความต้องการพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำที่คลองวังเจ้า ซึ่งมีสภาพตื้นเขิน และมีการกัดเซาะตลิ่ง จนกระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางไป ปัญหาสุดท้ายมีความต้องการถนนคอนกรีตบริเวณจุดคลองมะค่า ซึ่งมีประชาชนสัญจรจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน ประชากรกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ คนไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เขตอุทยานเขตป่าไม้ที่ประชาชนอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้กับการพัฒนานะครับว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่นี่ติดปัญหาอะไร และก็การดำเนินการถึงไหน มันปัญหาของมันจริงๆแล้วอยู่ที่ความเข้าใจในกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเหล่านี้ยังไม่มีความชัดเจนมันก็เลยทำให้การดำเนินงานนั้นไป เดินไปไม่ไม่สุดนะครับคือไปแล้ว ผ่านหน่วยงานนี้ก็ยังติดหน่วยงานนั้นติดหน่วยงานนี้แล้วข้อมูลตรงเนี้ย คนที่ดำเนินการหรือความอยากได้ที่ดำเนินการนั้นน่ะ ยังไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ทางจังหวัดเขาทราบในรายละเอียดว่า จะทำอะไรถึงไหนความเข้าใจกันเองตรงนี้ครับวันโอกาสในเวทีอย่างนี้เป็นเวทีที่ดีนะครับเวทีที่เราจะทำให้ ทางภาคประชาชน และก็ภาคหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกันได้รับทราบปัญหาร่วมกัน
ทั้งนี้ข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะข้างต้นนั้นที่ประชุมร่วมหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องชี้แจงเสนอแนวทางการดำเนินการอีกทั้งทางคณะกรรมการจะได้นำไปดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป วิชัยสิทธิพันธ์ถ่ายภาพ มินศาสตราคม รายงานจากจังหวัดกำแพงเพชร